มาแล้วครับผมสำหรับตัวของ episode ที่สี่ครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพอร์ตการลงทุนนะฮะคือขอบคุณทุกคนมากๆนะไม่คิดว่าคนดูใน TikTok จะเยอะขนาดนี้นะครับผมโอ้ขอบคุณจริงนะครับแล้วก็ทุกคำถามนะผมจะพยายามตอบให้ครบเลยนั่นเองนะครับอ่าวันนี้มาอัปเดตข่าวสารของพอร์ตช่องก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนว่าตลาดเอ่อที่ผ่านมานะครับวันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตัวของ NVIDIA เนี่ยได้มีประกาศนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะครับผมรายไตรมาสไปว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่างบประมาณรายไตรมาสของ NVIDIA เองอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนคือแบบโตขึ้นมาแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการส่งออกที่จีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนั่นเองครับทำให้ตัวของตลาดช่วงปิดเนี่ยมีการเทขายหุ้นเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ตัวของ NVIDIA เนี่ยลงไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมอ่า NVIDIA คือตัวนี้นะครับผมอ่าครับพ่อหนุ่มการ์ดจอของเรานะครับลงไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอ่าในช่วงจังหวะที่มันลงนะครับเราก็ต้องซื้อเพิ่มครับทุกคนครับวันได้ทำการซื้อ NVIDIA เพิ่มขึ้นมา สิบ ดอลลาร์นะครับผมพยายามจะให้มันอยู่ใน scope ของเดือนนี้ไม่เกิน สามพัน บาทนั่นเองนะฮะก็อย่างที่เราตั้งเป้าไว้นะครับว่าเดือนนึงอ่ะเราจะลงทุน หนึ่งถึงสามพัน เนาะถ้าช่วงเวลามันดีๆจริงอ่ะเราจะได้ใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือ สามพัน บาทเลยแต่ช่วงเวลาที่แบบหุ้นขึ้นอย่างเดียวเราก็อาจจะใช้แค่เดือนละพันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมก็ประมาณนั้นละกันเนาะทีเนี้ยมาตอบคำถามจากทางบ้านก่อนดีกว่าว่าเอ้ยเอ่อเรื่องของ เราจะทำยังไงให้ตัวของการดูตรงเนี้ยที่มันเป็นค่าเงินพวกเนี้ยให้เป็นเงินบาทนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับว่าเราต้องทำการแยกนะครับผมแยกตัวของแบบพอร์ตแยกนะครับผมจริงๆมันจะมีทั้งหมดนะอันนี้ผมให้ดูไม่ได้จริงนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะไปกระทบกับพอร์ตหลักเนาะเออไปทั้งหมดเสร็จปั๊บเพื่อนๆไปทั้งหมดเนาะแล้วก็มันจะเขียนคำว่านี่มันจะเขียนคำว่าเอ่อแยกพอร์ตหรือเอ่อแก้ไขพอร์ตเนี่ยเพื่อนๆไปแยกตรงนั้นนะครับผมอ่ะแยกเสร็จปั๊บมันจะได้หน้าต่างแบบนี้มาเลยนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าเอ้ยเราอยากจะทำให้พอร์ตเนี้ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่เราสามารถตั้งได้นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้ตอบคำถามแรกไปแล้วนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมอ่ะทีนี้วิธีการเติมเงินนะครับผมเข้ามาในเรื่องของเงินสดอันนี้ทางตัวของดามเนี่ยเขาไม่สามารถให้เข้าไปตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆนะครับเข้ามาตัวของคำว่าเงินสดเสร็จปั๊บมันจะมีธนาคารอยู่สามธนาคารก็คือเป็นเงินบาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดามเซฟอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นดามดอลลาร์นั่นเองครับจริงๆเอ่อตัวของเงินบาทเนี่ยก็สามารถที่จะ เอ่อซื้อได้เลยนะครับผมถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยสามารถซื้อหุ้นตัวของรายตัวได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวของดอลลาร์เนี่ยเราจะต้องเอาเงินบาทเนี่ยไปแลกค่าดอลก่อนค่าดอลลาร์ก่อนแล้วเราค่อยเอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาซื้อหุ้นนั่นเองนะครับทีเนี้ย <coughs> ตัวของแบบไหนที่ผมเชียร์จริงๆให้เราจับจังหวะถ้าเรามีเวลานะเออถ้าเรามีเวลาก็คือจับจังหวะในเรื่องของสกุลเงินบาทว่าเอ้ยสกุลเงินบาทกับดอลลาร์อันไหนมันมีการอ่อนค่าหรือแข็งค่ายังไงบ้างนะผมถ้าสมมติว่าหนึ่งดอลลาร์เนี่ยเท่ากับสามสิบ สามสิบสองจุดสาม บาทอย่างเงี้ยเราสามารถที่เติมแล้วก็สามารถที่จะแลกเป็นดอลลาร์มันจะคุ้มกว่าเออเพราะว่าช่วงที่ผมเติมช่วงนึงอ่ะมันเจอแบบดอลลาร์สามสิบสองบาท ส สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับแพงมากนะผมดังนั้นเนี่ยถ้าเราแบบสังเกตดีๆเนี่ยในเรื่องของหนึ่งดอลลาร์เท่ากับกี่บาทเนี่ยเราเติมเงินบาทแล้วก็แลกเป็นดอลลาร์ไว้เวลาซื้อหุ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างได้เอ่อกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าแล้วก็ประหยัดกับเรื่องของค่าดอลมากกว่านั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันเนาะอืมทีนี้ตัวของพอร์ตหุ้นของเราเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็ บวกเขียวขจีนะครับไม่ว่าจะเป็น Palantir ที เอส เอ็ม นะครับผม NVIDIA นะครับ NVIDIA เนี่ยน่าจะลงนะเอ่อวันวันนี้แหละวันนี้วันพฤหัสเนาะที่ผมอัดวันพฤหัสเนี่ยน่าจะลงต่อนะครับผมเพราะว่า น่าจะโดนอยู่ <laughs> เพราะว่าประประกาศไตรมาสมาเนี่ยคือผู้ลงทุนเขาแบบคาดหวังเนาะแล้วแบบพอมันไม่ได้เป็นตามหวังเขาก็เทขายนะครับคือ NVIDIA ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าทำไมมันถึงเกิดแรงเทขายขนาดนั้นด้วยคือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยในภายแบบแป๊บๆเนี่ยมันมันโหดมากคือต้องยอมรับก่อนนะครับว่า NVIDIA เนี่ยคนที่มาจากต้นน้ำเนี่ยแบบเยอะมากๆนะผมคือใครที่ลง ลงทุน NVIDIA เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยต้นน้ำของเขาอยู่ที่แบบหน่วยการลงทุนเขาอยู่ที่ประมาณไม่กี่บาทอะสิบ สิบดอลน่ะสิบดอลต่อหนึ่งหุ้นอย่างเงี้ยมันมันมันโหดมากนะแล้วตอนนี้พี่แกวิ่งมาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดดอลต่อหนึ่งหุ้นน่ะขึ้นมาแบบ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้โหโหดมากนะผมดังนั้นเนี่ยคือ ถ้าคุณฝากเงินไว้ในตัวของเอ่อ NVIDIA เฉยๆแสนหนึ่งอ่ะคุณมีเงินล้านสามแล้วนะครับ <laughs> โหดมากนะคือขึ้นมาโหดมากดังนั้นน่ะไม่แปลกเลยครับเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น NVIDIA เนี่ยแรงเทขายจะเยอะมากๆเพราะว่าต้นน้ำเขาเยอะจริงๆนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็ เรื่องการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆนะครับผมผมไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์นึงมาบอกว่าเฮ้ยพอร์ตของเขานี่แดงจ๋าเลยเออผมมี trick อย่างนี้นะถ้าสมมติเวลาที่ผมเจอหุ้นแดงๆเนี่ยผมจะค่อนข้างชอบมากๆถ้าตัวของหุ้นที่เราถือเนี่ยพื้นฐานดีจริงอ่าพื้นฐานดีจริงแล้วก็คิดว่าในอนาคตอ่ะมันมีศักยภาพที่โตขึ้นไปอีกผมจะค่อนข้างที่จะ ดี ซี เอ กับตัวนั้นเยอะแล้วก็จะเติมอัดเยอะมากๆตัวอย่างเช่นเคสของ Palantir Palantir ช่วงหนึ่งที่มันราคาลงมาสี่สิบเก้าเออหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์อย่างเงี้ยต่อตัวเนี่ยผมก็ ดี ซี เอ เพิ่มเลยนะครับอย่างตัวของ NVIDIA เนี่ย NVIDIA ที่จะลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณตอนเนี้ยเท่าที่ผมดูในเรื่องของใน Google เนี่ยอากูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะอยู่พอมาลงมาเยอะเสร็จเราก็ช้อนซื้อนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปผมจะแบ่งไม้เป็นสามไม้ ไม้ละเอ่อไม้แรกเนี่ยอาจจะประมาณห้าดอลลาร์หรือสิบดอลลาร์ก็ได้แล้วแต่ว่าเราโอเคกับหุ้นตัวไหนนะครับผมอ่ะสมมติว่ามันไม่ได้ลงหวือหวาจะห้าดอลลาร์แต่ถ้ามันลงหวือหวามากอาจจะสิบดอลลาร์แล้วก็จะขบมาเป็นสิบห้าแล้วก็ยี่สิบแล้วก็สามสิบแบบนี้เป็นต้นก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าแผนการของเอ่อหุ้นหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าอย่าลืมเตรียมบัฟสำรองให้ให้ตัวเราเองด้วยนะพยายามเติมทุกๆเดือนนะครับ หนึ่งถึงสามพัน เป็นวินัยเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเติมเยอะมากแบบเดือน หนึ่งหมื่น สองหมื่น เงี้ยแล้วแบบเราทิ้งช่วงไม่เติมเลยพยายามเติมทุกๆเดือนแบบเท่าๆกันหรือแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ต้องเติมทุกเดือนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัยในเรื่องของการลงทุนจริงๆนะครับผมอ่ะตอนนี้ ภาพรวมของตัว พอร์ตหุ้นหลักของเราเออพอร์ตหุ้นช่องของเราก็ประมาณนี้นะครับบวกมาแจ่มใสมากนะผมก็พิ Palantir เนี่ยเพิ่งลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมา สองเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อ ที เอส เอ็ม นะครับผมเหมือนจะมีข่าวดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเออยังไม่ได้ดูข่าว ที เอส เอ็ม เลยนะครับก็บวกมาแบบเยอะมากนะผมประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็โหดเหมือนกันนะฮะตอนนี้ NVIDIA นะครับผมอันนี้ลงนะครับ เอ วี จี โอ นะครับซื้อมาแป๊บเดียวบวกอีกแล้วนะครับผม เอ วี จี โอ นะ Amazon ก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Google Google ตอนแรกเนี่ยลงแบบบวกไปเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับเริ่มแบบ drop ๆแล้วเอ่อตัวของ คิว คิว ไอ นะครับ คิว คิว ไอ เป็นกองทุนนะครับต้องบอกก่อนว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนอ่ะมันจะไม่ได้ขึ้นลงแบบหวือหวามากนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าพี่แกจะขึ้นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยากยากยากถ้าแบบไม่ใช้เวลานานจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัวของเอ่อ Microsoft นะครับ Microsoft drop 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 ลงมาหน่อยๆนะครับเพราะว่าโอ้พี่แกขึ้นสูงแล้วนะ Microsoft นะครับก็รอดูกันต่อไปว่าพอช่องจะเป็นยังไงบ้างใน episode ที่สี่นั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะแล้วก็ทุกคำถามผมจะพยายามตอบให้หมดเลยนั่นเองนะ นะครับผมอ่า